เผด็จศึกรวดเร็วในวันนี้เลยก็คือเมื่อวานนะคะก็บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญยังไม่เริ่มพิจารณาคำร้องคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 68 โดยได้ขยายเวลาสำหรับการชี้แจงออกไปอีกบางคนก็เข้าใจว่าศาลยกคำร้องไปแล้วก็มีเหตุใดศาลยังไม่เผด็จศึกในวันเมื่อวานนี้ก็คงไม่มีใครบอกได้อย่างชัดเจนแต่ถ้าดูจากเรื่องที่เป็นประเด็นอยู่นี้ก็พอจะเข้าใจความยากของเรื่องได้ไม่ยาก หากศาลปล่อยให้รัฐสภาเดินหน้าแก้ไขมาตรา 68 ต่อไปศาลเองก็จะถูกลดบทบาทลงไม่สามารถก้าวก่ายแทรกแซงการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างที่เป็นอยู่ได้ต่อไปการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยก็จะเกิดขึ้นและศาลเองก็จะยิ่งเดือดร้อน แต่ถ้าศาลจะสั่งห้ามรัฐสภาแก้รัฐธรรมนูญก็เป็นเรื่องที่ยากมากเช่นกันเพราะจริงๆแล้วศาลไม่มีอำนาจเรื่องก็ไม่มีมูลและการสั่งห้ามย่อมจะมีผลร้ายแรงตามมา
ครับ
ทั้งการยุบพรรคและการถอดถอนสสสว300 กว่าคนทั้งๆที่พวกเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยแม้แต่น้อย
ครับศาลก็เลยนะครับจึงกำลังตกที่นั่งลำบากท่านผู้ชมครับตัดสินใจทางหนึ่งก็จะดีกับบ้านเมืองแต่ตนเองก็จะยิ่งลำบากครับตัดสินใจอีกทางหนึ่งตนเองก็จะยิ่งมีอำนาจปลอดภัยไปอีกระยะหนึ่งแต่บ้านเมืองจะเสียหายยับเยินรวมทั้งระบบยุติธรรมเองนะครับที่พูดมานี้ครับไม่ได้ต้องการเรียกร้องความเห็นใจให้แก่ศาลครับเพราะปัญหาที่ยุ่งเหยิงทุกวันนี้ความจริงแล้วก็เกิดมาจากการกระทำอันเป็นการขัดรัฐธรรมนูญของศาลรัฐธรรมนูญเองแท้ๆครับที่แน่ๆครับอย่าดูเบาว่าศาลจะไม่กล้าทำอะไรผิดๆอีกที่ผ่านมาก็ทำอะไรผิดๆมามากทั้งที่คนส่วนใหญ่ก็ไม่คิดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะกล้าทำแต่ศาลรัฐธรรมนูญก็ทำมาแล้วครับ
ค่ะดังนั้นนะคะวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้พี่น้องอย่าพลาดนะคะพบกับคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะค่ะก็คงจะมาประเด็นเรื่องของคำร้องของคุณเรืองไกรที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญล้อทุกอย่างเหมือนกับคำร้องที่ศาลรัฐธรรมนูญเองเอาไปรวมกัน4คำร้องเนี่ยนะคะเหมือนกันทุกประการเพียงแต่เพิ่มตุ๊กตามาก็คือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและนายชวนหลีกภัยแต่ไฉนคำร้องของเรืองไกรลีกิจวัฒนะอดีตสวสรรหาจึงถูกยกคำร้องคงจะต้องมาติดตามกับคุณเรืองไกรกัน2วันเต็มๆเสาร์และวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับ ครับ ต้องคอยติดตามกันนะครับเรื่องของตุลาการว่าจะเป็นอย่างไรในวันเสาร์และอาทิตย์นี้คุณเรืองไกรจะมาพบแน่นอนในรายการประชาชนข่าวเช้าเสาร์และอาทิตย์นะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะและปิดท้ายเรื่องของเมื่อวานนี้บรรยากาศเรื่องของวรงค์เดชกิจวิกรมกับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อค่ะ
ครับ โอ้โห เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับปรากฏว่านะครับนายวันลงจากประชาธิปัตย์พยายามที่จะเปิดในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
ทั้งที่เป็นเรื่องของพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับจนเป็นเหตุให้นะครับทางพรรคเพื่อไทยมองเห็นแล้วว่ามันไม่ถูกต้องเลยจู่ๆว่าลงเดชกิจวิกรมจะมาเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว
ค่ะ
จึงทำให้ครับจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะนะครับสสสุรินทร์นะครับรวมไปถึงครับดร.สุนัยจุลพงศธรนะครับ คุณวรชัยเหมะครับลุกขึ้นประท้วงเป็นระยะเนื่องจากว่า นายวรงค์ไปพาดพิงอภิปรายพาดพิงถึงบุคคลภายนอก แล้วก็ไม่อยู่ในประเด็นของการอภิปรายเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีเลยครับนำเรื่องเก่ามาเล่าใหม่แล้วก็พยายามที่จะอภิปรายแบบไม่ไว้วางใจครับจนนะครับสสเพื่อไทยบอกว่าวันนี้เนี่ยมันผิดเวทีแต่นายวรงค์ก็ไม่ยอมหยุดครับท่านผู้ชมครับจนนะครับมีการโต้เถียงกันนะครับถึงขั้นก่อนจะพักการประชุมปรากฏว่ารังสีมารอดรัศมีท่านผู้ชมครับพยายามเหลือเกินที่จะลุกขึ้นช่วยวรงค์นะครับก็เลยเกิดการโต้เถียงกันนะครับจนนะครับท่านประธานเจริญจันทร์โกมลครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยต้องขอพักการประชุมเลยด้วยเหตุผลว่านะครับวรงค์เดชกิจวิกรมไม่ยอมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
บอกว่าวันนี้เป็นเงินภาษีประชาชนอย่างนั้นอย่างนี้มากมายแต่นะครับสสเพื่อไทยหลายคนมองว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ค่ะ
แต่ประชาธิปัตย์พยายามเหลือเกินที่จะอิงไปเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ
เดี๋ยวถ้าวันที่พี่ยาแดงเดินทางมาจากญี่ปุ่นนะคะมาถึงเมืองไทยดิฉันจะให้ดูรอยแผล
ครับ
<laughs> รอยแผลที่วรงค์เนี่ยค่ะฝากไว้ให้พี่ยาแดงนะ
ครับ
จดจำไปถึงที่ประเทศญี่ปุ่นเลย
ครับ
นะคะแต่รอยแผลเนี่ยโชว์ไม่ได้ตอนที่สาธารณะเพราะมันอยู่ลึก
อย่างนั้นเลยนะ
<laughs> แล้วมันเป็นรอยตะขาบอยู่เลยนะคะ
เห็นไหมครับว่าประชาธิปัตย์พยายามเหลือเกินนะครับ
อุ้ยมากมาก
นะพี่มากขามาเลยนะครับนะปรากฏว่าเมื่อวานนี้ก็เกิดการโต้เถียงกันอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับระหว่างพรรคเพื่อไทยนะครับกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับจนนะครับต้องมีการพักการประชุมไปนะครับ10
มาก ประท้วงเลย
กว่านาทีนะเพราะเกิดเหตุวุ่นวายในสภาครับ
ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อค่ะทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็เข้ามาเติมละประเด็นที่นายวรงค์เดชกิจวิกรมระบุบอกว่าโรงสีโชควรลักษณ์เนี่ยซื้อข้าวจากโครงการของรัฐในราคาตันละ 5.3 พันบาทนะคะก็บอกว่ามีการรุ่งขึ้นเนี่ยขายได้ตันละ 1.2 หมื่นบาทก็เกิดส่วนต่างกับกำไรมากมายข้อสรุปเนี่ยบอกว่ามีเม็ดเงินเนี่ยเข้ากระเป๋าคนบางคนจำนวนมหาศาลซึ่งท่านคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อก็มีการไปตรวจสอบชี้แจงว่าไม่เป็นเช่นนั้นค่ะเพราะที่จริงก็คือรัฐบาลไปเช่าโกดังของบริษัททรัพย์ยืนยงเพื่อเก็บข้าวจำนวน 3.5 พันตันเป็นข้าวเก่าไม่ได้จากโครงการชุดนี้แสดงว่าชุดไหนอ่ะ
ครับชุดที่แล้วก็คือชุดของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
และเมื่อเกิดน้ำท่วมใหญ่ปี
ครับ
2554 ก็มีบางส่วนได้รับความเสียหายเมื่อน้ำลดทางการก็มีมติระบายข้าวที่เสียหายทั่วประเทศประมาณ 200,000 ตันรวมกับข้าวที่เก็บในโกดังทรัพย์ยืนยงด้วยนะคะก็เมื่อวานนี้ก็มีประเด็นโอ้โห ดิฉันคิดว่าเป็นอยู่ในโรงงานโรงสีข้าวนะ
ครับ
ที่มีการนี่โชคดีเขาไม่เอาลากข้าวสารกระสอบนั้นมานะป่านนี้คดีไปถึงไหนแล้วต้องติดตามนะคะทางด้านของ
ครับ
คุณสนธิคุณทางด้านของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อด้วยนะคะ
ครับ นะครับท่านผู้ชมครับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อยังได้นะครับอภิปรายว่าวันนี้รัฐบาลมุ่งมั่นอย่างจริงใจที่จะยกระดับนะครับความเป็นอยู่ของพี่น้องคนชาวนาทำให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับเป็นการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนะครับจากฐานของสามเหลี่ยมตามนโยบายของรัฐบาลและหากชาวนานะครับเห็นด้วยกับนโยบายนี้ก็ขอให้ สมัยหน้าเนี่ยเลือกพรรคเพื่อไทยไปเลยถ้าใครอยากจะเอาในเรื่องของนะครับประกันราคาข้าวก็ไปเลือกประชาธิปัตย์แข่งกันอย่างนี้ไปเลย
ค่ะ ค่ะ ก็พฤติกรรมของประชาธิปัตย์เป็นอย่างไรให้ไปไหว้พี่เขาคนนี้ซะนะคะปิดท้ายด้วยคุณสนธิลิ้มทองกุลค่ะก็มาฉะเรื่องของประชาธิปัตย์เป็นอย่างไรและตามด้วยค่ะเพลงของวีรชนนะคะเรียงกันเลยตามลำดับค่ะก็ไปติดตามกันนะคะวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการประชาชนข่าวกับดิฉันตรีชฎาศรีธาดาค่ะ
ครับ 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 และผมสุรชาติตันติธนไพศาลครับ
ค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเข้าใจหรือยังพวกสาวกพรรคประชาธิปัตย์ เวลา คุณว่าคนอื่นเนี่ยคุณไม่เคยดูตัวพวกคุณเองเลย ที่ผมรับพวกคุณไม่ได้ และจะไม่มีวันรับพวกคุณเป็นขาดถ้าคุณยังมีสันดาน เร็วๆแบบนี้ต่อ
อืม
เมื่อไหร่คุณจะยอมรับสักทีว่าคุณเนี่ย ถ้าคุณเพียงว่าคุณยอมรับผิดในอดีต คุณไม่ได้ทำอันนี้คุณไม่ได้ทำนี้คุณขอโทษประชาชน ขอให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่งผมจะให้โอกาสคุณ แต่ชีวิตพวกคุณไม่เคยผิด ชีวิตพวกคุณไม่เคยผิดคุณก็มาโวยวายทันทีอย่างโน้นอย่างนี้มาสาวกพรรคและเวลาพวกคุณมึงหาว่ากูรับเงินทักษิณเนี่ย ไม่รู้สึกกันบ้างเลยเหรอ แล้วมาใส่ความผมใส่ร้ายผมจนกระทั่งวันนี้พอตัวเองโดนมั่งตัวเองมาโวยวาย และที่คุณเผาผมมาตลอดเวลา ผ่านทั้งในกรจติวานิช พูดออกมาโทรศัพท์มาขอโทษผม ว่าพี่ไม่เอาอีกแล้ว จบแล้วเรื่องแค่นี้ ทำไมพวกคุณไม่คิดกันมั่งทำไมไม่คิดกันมั่งฮะไปไหนฮะ ไปไหนฮะ ฮะไอ้พวกแมงสาบไปไหน ไปไหน แม่เตรียมใบก้อนมาโดยเฉพาะเลยงานนี้
แต่เป็นไปได้ไหมครับผมลองตั้งข้อสังเกตดูนะครับว่า ข้อกล่าวหาว่าข้อกล่าวหานะ ข้อกล่าวหาว่าคุณสนธิรับเงินทักษิณเนี่ย เป็นเพราะเขาต้องการเอาข้อกล่าวหานี้เนี่ยแปะไว้ เพื่อให้เราออกไปตายแทน
และพวกคุณเนี่ยที่คุณร้องเนี่ยคุณอัญชลีไพรีรักษ์ที่คุณร้องเนี่ย ทำไมที่กองปราบทำไมคุณเที่ยวเชียร์ให้เขาคนโน้นคนนี้ไปทำไมคุณไม่โผล่หน้าไปล่ะ ทำไมคุณไม่โผล่หน้าไป แล้วคุณมาบอกผมเอามิตรเป็นศัตรูใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ที่หน้ารัฐสภาเนี่ยผมไม่เห็นคุณออกเลย เห็นแต่พวกมือปืนรับจ้างอย่างเช่นหมอตุลเนี่ยผมต้องเรียกหมอตุลว่ามือปืนรับจ้าง ใช่ไหมแล้วก็เที่ยวเอาเสื้อสายล่อฟ้าให้เขาใส่วันนี้ผมไม่ค่อยอยากคือผมรำคาญพวกพรรคสาวกพรรคประชาธิปัตย์ คือมันโง่ได้ใจ โง่จนอธิบายไม่ถูกโง่ตรงไหนรู้ไหม โง่ตรงที่ว่าตัวเองผิด ไม่เคยเห็นความผิดตัวเอง แล้วไปเที่ยวป้ายร้ายป้ายสีคนอื่นเขา และจริงๆนะเติม นี่จริงๆนะโดยพื้นฐานนะนี่คือสันดานที่แท้จริงของพรรคประชาธิปัตย์
ประชาชนต้องสนใจข่าว ติดตามเรื่องราวสาระความจริง ทันโลกทันเหตุการณ์ทันทุกสิ่ง อยู่กับความจริง เหตุบ้านการเมือง ประชา
พี่น้องครับ เพลงนี้ขอมอบให้กับฝ่ายค้านให้มันรู้ว่า ทำไมพวกเราจึงสีแดง ทำไมถึงแดงทั้งประเทศ สาเหตุที่กูสีแดง ที่กูสีแดงเพราะแนวคิดแดงตรงกันกับกู กูอยากให้มึงรับรู้ไม่ใช่อยู่ๆกูก็มาแดง กูมีเหตุผล ไม่ใช่คนคอยคิดตาแบง เพราะประชาชนถูกแกล้งกูเลยต้องแดงแดงทั้ง แผ่นดิน พวกกูเป็นคนอย่าสนตะพายความคิดเสรี รู้จักผิดชอบชั่วดี กูมีสมองตรึกตรองคิดอ่าน ใครดีใครเลวกูมีตาดูมีปากไว้ทาน ไม่ใช่หน้าซื่อใจสามพูดดีแต่ปากทำดีไม่เป็น มีคนตายจากการชุมนุมเรียกร้อง คำว่าปรองดองพวกกูก็อยากจะเห็น แล้วคนที่ตาย ว่าไงเล่าไอ้คนเป็น พวกมึงทำมองไม่เห็นหรือเขาไม่เป็นเครือญาติของมึง นักเขียนนักข่าว และศิลปินดารา ที่ปากบอกว่าศรัทธาระบอบประชาธิปไตย เขียนข่าวเปล่าร้องได้กินอิ่มท้องรู้กันใช่ไหม ว่าเสียงประชาธิปไตยคือเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน มีคนตายจากการชุมนุมเรียกร้อง คำว่าปรองดองพวกกูก็อยากจะเห็น แล้วคนที่ตายว่าไงเล่าไอ้คนเป็น พวกมึงทำมองไม่เห็นหรือเขาไม่เป็นเครือญาติของมึง เมื่อมีอำนาจ มึงสั่งยิงเอายิงเอา ถ้าเขาเป็นพ่อมึงบ้างเล่า เมื่อมีอำนาจ มึงสั่งยิงเอายิงเอา ถ้าเขาเป็นพ่อมึงบ้างเล่า พวกมึงจะคิดอย่างไร ประเทศเคยร่มเย็นใครจุดชนวนให้ลุกเป็นไฟ พวกมึงเริ่มก่อนใช่ไหมสาเหตุนี่ไงที่กูต้องแดง ประเทศเคยร่มเย็นใครจุดชนวนให้ลุกเป็นไฟ พวกมึงเริ่มก่อนใช่ไหมสาเหตุนี่ไงพวกกูต้อง แดง มีคนตายจากการชุมนุมเรียกร้อง